เซลีน ดิออน หวนจับไมค์ขึ้นร้องเพลงเปิดโอลิมปิกรับเต็มๆ 2 ล้านเหรียญ แฟนๆ แห่ลุ้นลิซ่าหลังบินตรงสู่ปารีส กลายเป็นความดีใจสำหรับแฟนๆ ของดีว่าคนดังเซลีน ดิออน หลังเจ้าตัวต้องวางไมค์เพื่อรักษาตัวจากโรคควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ ล่าสุดหวนจับไมค์อีกครั้งเพื่อขึ้นโชว์หนึ่งเพลงในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม ส่วนแฟนคลับของลิซ่าก็ถึงขั้นแอบลุ้นหลังไอดอลสาวบินตรงสู่ปารีสว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ เซลีน ดิออน ที่ต่อสู้กับโรคคนแข็ง หรือโรคควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้มานานถึง 17 ปี ก่อนที่ช่วงหลังจะวางไมค์เพื่อไปรักษาตัวหลังอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดก็มีข่าวดีที่ทำให้แฟนๆ ใจชื้นว่าเจ้าตัวจะขึ้นร้องเพลงอีกครั้ง โดยการร้องเพลงครั้งนี้เซลีน ดิออน จะแสดงโชว์เดี่ยวของตนเองหนึ่งเพลง ในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแว่วๆมาว่าเธอจะได้รับค่าเหนื่อยไปมากถึง 2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 72.3 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่เซลีน ดิออน จะหายหน้าหายตาไป เจ้าตัวเปิดการแสดงครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2020 ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโรคโควิด-19 และนอกจากนั้นอีกคนที่ถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้ก็คือลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่า blackpink ที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะเดินทางไปยังกรุงปารีสหลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะ House Ambassador ของ Louis Vuitton ซึ่งแบรนด์นี้ยังเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศส แฟนๆ จึงพากันลุ้นว่าลิซ่าจะมีเซอร์ไพรส์โชว์ในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วยหรือไม่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ